ก็ สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับแฟนเพจและ FC ป๋องสุพรรณนะฮะ ด้วยความคิดถึงแล้วก็เป็นห่วงนะฮะทุกท่าน ก่อนอื่นที่จะพูดคุยกันก็แนะนำนะฮะอย่าลืม ทานนะฮะผมนี่กินทุกวันเลยนะฮะ ทุกหยดซ่าโซดาสิงห์นะ กินกับมะนาวนะฮะมะนาวหนึ่งลูก กินกับน้ำมะนาวนะครับน้ำมะนาวหนึ่งลูกแล้วก็ ใส่โซดาลงไปนะครับ เนี่ยครับน้ำมะนาว มะนาวไม่ต้องใส่เกลือไม่ต้องอะไรมะนาวลูกหนึ่งครับแล้วก็ใส่ โซดาเข้าไปทำให้สดชื่นนะฮะ นี่ครับใส่น้ำโซดามะนาวนะฮะ แล้วซ่านี่ซ่าจริงๆนะฮะสิงห์เนี่ยคุณป๋องสำโรงสวัสดีครับ วันนี้มาพูดคุยกันแล้วก็เดี๋ยวแจกเจลก็แจกหน้ากากนะฮะ40ท่านฮะกดแชร์นะฮะส่งที่อยู่มาเลยครับ ผมกินทุกวันนะฮะมะนาว กับโซดา กินแล้วดีจัง ทำให้เราแบบ สดชื่นขึ้นมานะครับ ง่วงๆนี่ก็ตื่นเลยเหมือนกัน <laughs> เลอ ไล่ลมดีด้วยน้ำมะนาวนี่ก็ เป็น ประโยชน์ต่อร่างกายนะฮะ วิตามินซีสูง สวัสดีทุกท่าน วันนี้เราพูดคุยกันแล้วก็เนี่ยครับ ทุกหยดซ่าโซดาสิงไปแล้วหนึ่งแก้ว สิงห์ บุญรอดเบเวอรี่เนี่ยครับก็ สนับสนุนนะครับ ให้การสนับสนุนและสะสมอนุรักษ์ วัตถุมงคลเพื่อเป็นการสืบทอดศิลปะ ทางพุทธศาสนาของบรรพบุรุษไทยนะฮะนี่ครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับหนังสืออมตะ กับพุทธคยาเดี๋ยวผมต้อง กลับกล้องทางโน้น เนี่ยนะครับ ก็วางที่เซเว่นนะฮะทุกสาขา สำหรับ นี่ครับสิงห์ก็สนับสนุนในการ สืบทอดศิลปะทางพุทธศาสนาของบรรพบุรุษไทยคือจะเป็นวัตถุมงคลนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ คุณต๊อดกับคุณเต้นะครับที่สนับสนุนเสมอมานะครับก็คิดถึงครับ ช่วงนี้ก็เป็นบ้านเมือง ก็ดีขึ้นนะวันนี้ฟัง แถลงข่าวของสบคนะครับว่า ตัวเลขนะคนที่เป็นโควิดลดลงแต่ก็ อย่าเพิ่งประมาทนะฮะก็ยังต้องช่วยกันอยู่นะครับทำตามกฎกติกาของ นะครับที่เขาประกาศมานะครับสบคนะก็เราก็จะปลอดภัยนะฮะเราต้องเชื่อเขานะฮะ ถ้าเพราะพวกเราพอเราเป็นนะฮะมันไม่มีอะไรนะครับ อยู่บ้านดีกว่าอยู่โรงพยาบาลนะฮะ เป็นห่วงทุกท่านแหละครับคุณจิ๋วกำแพงแสนสวัสดีครับ เดี๋ยวเอาไฟมาเพื่อจะให้ดู เหรียญวันนี้มาดูเหรียญกัน เหรียญเกจิอาจารย์บ้านเรา ก็ดังหลายองค์แต่ว่าที่มีชื่อเสียงจริงๆเป็นที่ยอมรับกัน นอกจากเหรียญดังจากหลวงปู่เอี่ยมแล้วหลวงปู่สุขแล้ว แล้วก็ เหรียญที่ คนแสวงหาก็จะมีหลวงพ่อจาดหลวงพ่อจงหลวงพ่อคงหลวงพ่ออีเขาเรียกสี่ทหารผีสมัยสงครามโลกนะฮะ ที่พกติดตัวกันไปแล้วก็คุ้มครองให้ปลอดภัยสวัสดีครับคุณวัด A99 นะฮะ คุณวัด ก็วันนี้ เข้ามา ชมนะฮะกดไลค์กดแชร์แจกนะฮะแจก นี่ก็ เหรียญหลวงพ่อจงนอกจากรุ่นแรกนะฮะรุ่นแรกเขาก็จะมี เหรียญ2485เหรียญหน้าเล็กหน้าใหญ่ อันนี้คล้ายๆดอกจำปีนะฮะเป็นเหรียญแบบ เหรียญปั๊มนะฮะห่วงเชื่อม เดี๋ยวโทษนะครับต้องไปปิดประตูนิดนึง ลืมปิด ก็ เดี๋ยวมาดูกันครับ อย่าลืมกดแชร์นะครับ แจกเจลนะฮะนี่20ท่านแล้วก็หน้ากากอีก20นะฮะ หน้ากากนะฮะท่านได้ไปท่านก็ไปประกอบเอานะฮะเอา แกะจะมีกาวนะฮะแล้วก็ติดแล้วก็ดึงนะฮะ ที่เขาซีลไว้ด้านหน้าเนี่ยถ้าไม่ดึงออกจะมัวถ้าดึงออกจะใสอย่างนี้นะครับ แต่มันจะอยู่ในซองพลาสติกอย่างนี้นะครับผมจะส่งไปให้ถึงบ้านเลยนะครับทุกท่านกดแชร์แล้วส่งที่อยู่มานะครับแฟนเพจ FC ของป๋องสุพรรณทุกท่าน นะฮะเดี๋ยวเราก็มาพูดคุยดูพระกันดีกว่า วันนี้มีพระอะไรมั่งนะฮะจะดูแบบง่ายๆเคล็ดลับง่ายๆนะครับการวิธีการดูพระเครื่อง วันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกปี2499นะฮะ องค์นี้เขาเรียกเหรียญ7รอบนะฮะ เป็นเหรียญ7รอบ เดี๋ยวนะครับ พระเหรียญรุ่นนี้ผมชอบนะหน้าตาเหมือนหลวงพ่อมาก ไม่ชัดเดี๋ยวนะ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับแล้วกดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวผมแจก เจลคนละ1ขวด40ท่านเลยวันนี้เมื่อวานส่งให้แล้วนะครับ30ท่านที่ ชมไลฟ์สดเมื่อวานอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะฮะรุ่น7รอบนะฮะเป็นเหรียญปั๊มแต่ว่าห่วงด้านบนนี้ เป็นห่วงเชื่อมเดิมเลยนะครับต้องสังเกตนะครับจุดสังเกตก็คือถ้าห่วงยังอยู่นะครับดูที่ห่วง เนี่ยครับเชื่อมเก่าเชื่อมใหม่ถ้าเกิด แฟนที่ สนใจเรื่องเหรียญเนี่ยจะเข้าใจนะฮะ นี่เชื่อมยังอยู่นะครับเดี๋ยวผมให้ขยายให้ท่านดู เป็นเหรียญ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะเชื่อมก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ บางองค์ก็เชื่อมจะเสมอนะฮะอันนี้จะเยื้องๆกันนิดหนึ่งแต่ว่าก็ถือว่าเป็นห่วงที่ยังเชื่อมอยู่อย่างเดิมนะฮะเนี่ย เดี๋ยวมาพิจารณากันเลยนะครับทุกท่านมาดูกันว่า คือ ไม่ได้ยากเย็นอะไรหรอกแต่ว่า ก็อยากให้ทราบว่า วิธีการดู เหรียญรุ่นนี้ ตอนนี้ก็เป็นหลักหมื่นแล้วนะครับจะไปมองข้าม ช่วงนี้ พระเครื่องอาจจะ เงียบๆหน่อยแต่ถ้าสวยๆหลักๆก็ยังมีนะฮะยังมีคน เก็บอยู่นะครับ เหรียญพ่อจงนั้นนอกจากเหรียญปี 2485นะฮะเป็นเหรียญรุ่นแรกที่ มีหน้าเล็กหน้าใหญ่ที่ หลายๆแสนนั้น เป็นอีกเหรียญหนึ่ง แต่เหรียญนี้ผมชอบทรงนะฮะเหมือนดอกจำปีฮะสังเกตหน้าก็เหมือนท่านมาก หลวงพ่อจาดหลวงพ่อจงหลวงพ่อคงหลวงพ่ออีเนี่ยเป็นเกจิอาจารย์ที่มีความเข้มขลังและเป็นที่นิยม และมีความเชื่อถือศรัทธาตั้งแต่โบราณกาลมาแล้วนะครับ นี่เป็น เหรียญในการบำเพ็ญกุศลนะครับครบ7รอบนะฮะปี2499หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะฮะ หลวงพ่อจงก็สร้างวัตถุมงคลไว้มากมายนะครับเป็นเหรียญปั๊มนะครับท่านจะดูนะครับปั๊มแล้วก็จะขาดเลยนะฮะ เนี่ยเป็นเหรียญปั๊มห่วงเชื่อมแล้วถ้าสังเกตจริงๆนะครับที่รูนี่ครับรูเจาะ ห่วงด้านบนนี่นะไม่ใช่รูใหญ่ๆจะรูจะเล็กแคบๆนะครับแล้วก็มีเนื้อปิ้น นะดูนะครับ เดี๋ยวผมจะขยับห่วงให้ดู คือเหรียญสำคัญนะฮะที่รูเนี่ยครับ ไม่ใช่รูใหญ่ๆนะฮะเจาะรูจะแคบเล็กๆนะฮะพอใส่ห่วงอันเนี้ยที่เชื่อมอยู่เนี่ยนะครับแต่บางองค์ก็อาจจะไม่อยู่แล้วห่วงแต่ก็ต้องดูที่รูเจาะ รูเล็กๆครับไม่ใหญ่นะฮะถ้าเกิดท่านเห็นรูใหญ่ๆกว้างๆก็เตรียมตัวเลยนะฮะ แล้วก็จุดสังเกตง่ายๆ เหรียญนี้นะครับ ตรงพอพานเนี่ยนะครับ จะมีเส้นแตกเดี๋ยวผมขยายให้ท่านดูเผื่อ เอาชัดๆท่านจะได้เห็นเนี่ยครับ ตัว ตรงพอพานเนี่ยนะครับจะมีเส้นแตกวิ่งลงมาด้านล่างนี้ เนี่ยครับสังเกตนะฮะเส้นนี้ครับ ชัดไหมฮะ เดี๋ยวผมจะเอียงเนี่ยครับวิ่งลงมา แล้วทะลุตรงปลาย รอเรือนี่นะครับกุศลเนี่ยฮะตรงเนี้ยทะลุมาอยู่ข้าง ตัวสอสลานี่เลยนะครับ วิ่งจากตัวพอพานนะฮะเป็นที่ต้องคมนะฮะ ถ้าเหรียญถอด หรือว่าเหรียญทำเก๊จะไม่คมนะฮะทุกอย่างคมหมดนะฮะสังเกต อันนี้ก็ข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆที่ผมอยากจะ ให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับว่า จุดต่างๆของพระเครื่องเนี่ยความคมนะฮะแล้วก็ดู เส้นสายแล้วตรงนี้ก็จะมี ตรงสาระอาเนี่ยฮะในงานวัด ตรงโคนปลายสาระอาตรงนี้ก็มีเส้นแตกเป็นแบบเหมือนปลายเข็มนะฮะ เล็กๆนะฮะเป็นเส้นขนแมวตรงนี้อีกเส้นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นการพิจารณาแบบ ง่ายๆเวลาเราส่องพระเราพลิกหลังมาเราก็จะมาดูเส้นรอยแตกต่างๆ แต่ถ้าเหรียญที่ก๊อปปี้ก็ จะมีผดนะฮะ พื้นจะไม่เรียบพื้นเหรียญนี่ต้องเรียบนะครับจะมีผดตามดไม่ได้เพราะว่า เหรียญการปั๊มเนี่ยจะตึงนะฮะแล้วคมตัวหนังสือทุกอย่างนะฮะ ส่วนเหรียญปี2499เนี่ย ก็เริ่มมีคนนิยมนะฮะเพราะว่าเป็นเหรียญที่ทันหลวงพ่อนะครับ เพราะปี2499นี่ทันแน่นอนเพราะว่าปีพ.ศ. 2506หลวงพ่อจงยังไปปลุกเสกวัดปราสาทอยู่เลยนะฮะวัดปราสาทบุญญาวาสที่ เหรียญหลวงปู่ทวดสร้างหลวงปู่ทวดนะฮะ อันนี้ก็เป็นรอยปั๊มขอบของเหรียญปั๊มแล้วขาดเลยนะฮะ ถึงเลยปึ้งเนี่ยขาดนะฮะจะเป็นเสี้ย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 นเนี่ยอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะฮะ ถ้าปั๊มแล้วฉีกตรงกลางก็ถือว่า เป็นการ ทำใหม่นะฮะตัวตัดมันจะเป็นคนละตัว การพิจารณาเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกเนี่ย ไม่ได้ยากใช่ไหมครับพอดูแล้ว ผมก็อยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ศึกษานะฮะแล้วก็หาความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยถึงจะเป็นพระที่ ค่อนข้าง ราคาไม่สูงแต่ก็สวยๆก็หลายหมื่นนะฮะเหรียญนี้ ก็มีคนเริ่มเก็บนะฮะที่นิยม คือไปเก็บเหรียญรุ่นแรกก็หลายๆแสนก็ มาใช้รุ่นนี้แทน ก็ถือว่าทันท่านเป็นเหรียญครบ7รอบของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะสำคัญอยู่ที่ห่วงเจาะด้วยนะครับพิจารณาที่ห่วงเนี่ยฮะ รูไม่ใหญ่นะฮะรูจะเล็กนะฮะ แล้วก็ดูเส้นแตกตามที่ผม พิจารณาแล้วก็ชี้จุดให้ดูเนี่ยครับ ก็จะมีเส้นแตก ไม่ได้ยากอะไรแต่ว่า เพราะฉะนั้นของที่มีราคามันก็จะเริ่มมีการทำเก๊ขึ้นมา <laughs> เพราะฉะนั้น เราก็พิจารณาถามผู้รู้ด้วยนะครับดูตำหนิต่างๆห่วงเชื่อมนะฮะดูสิครับเนี่ย เหรียญรุ่นนี้ห่วงเชื่อมถือว่าเป็นเหรียญเก่าอีกเหรียญหนึ่งแล้วก็ อนาคตก็น่าจะมีราคาสูงเพราะว่าเหรียญของท่านหลวงวัดเนี้ยหลวงพ่อจงเนี่ยนะฮะเป็นที่นิยมทุกอย่างที่ท่านได้สร้างมาแม้จะเป็นเสื้อยันนะฮะจะเป็นตะกรุด นะฮะหรือจะเป็นปลาตะเพียนนะฮะซึ่งเป็นของหลวงพ่อสร้างเนี่ยก็มีคน นิยมจริงๆนะฮะและเป็นเหรียญที่มีความงดงามมีความสวยหน้าก็ละไม้คล้ายคลึงหลวงพ่อมาก จริงๆแล้วต้องดูคมๆนะฮะผมก็อยากจะเดี๋ยวนะ มันมี เนี่ยครับหน้าท่านจะคมนะฮะ ไม่เบลอพื้นเหรียญนะฮะสำคัญที่พื้นเหรียญ จะมีผดหรือว่ามีเม็ด ต่างๆที่จะขึ้นไม่ได้เลยนะครับเพราะเหรียญที่ท่านสร้างมาถ้าเหรียญถอดหรือว่านั่นน่ะก็จะเกิดผดเหรียญจะไม่ตึง นี่นะครับการพิจารณา ก็จุดสังเกตง่ายๆนะฮะ ดูตัวหนังสือดูตัวตัดดูห่วงนะฮะ นี่เป็นเหรียญทองแดงบางองค์ผมมีอยู่อีกองค์หนึ่งนะครับสวยเลยเหรียญนี้เพิ่งซื้อวันนี้ก็เลยอยากจะเอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะฮะ ว่าการดูนะฮะที่ ตัดสินใจเช่านะครับเหรียญนี้ผมก็เช่าวันนี้ 20,000 นะครับ ใครมีสวยๆก็ ส่งมาได้นะครับเพราะยินดีซื้อไม่อั้นเลยนะครับถ้าเป็นเหรียญหลวงพ่อจงรุ่นนี้ เชื่อเหลือเกินว่าอนาคตก็จะเป็นเหรียญที่มีราคานะครับเป็นเหรียญที่น่าใช้มากกระทัดรัดดีนะฮะเลี่ยมทองก็ไม่ใหญ่ นะครับ เหรียญหลวงพ่อจงรุ่นนี้เป็นเหรียญที่ระลึกในงานบำเพ็ญพระกุศลครบ7รอบปี 2499 หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ ถ้าอีกเหรียญ2485มีทั้งหน้าเล็กหน้าใหญ่หน้าใหญ่ก็จะแพงนะครับ หน้าเป็นเหรียญเสมานะครับ นั่งเต็มองค์อันนี้เป็นเหรียญครึ่งองค์ก็เป็นเอกลักษณ์ของเหรียญนี้รุ่นนี้เลยจริงๆนะครับแต่หลวงพ่อจงก็ยังมีสร้างเหรียญนั่งเต็มองค์เนื้อเงินลงยาสีเขียวนะครับมีลงยา แล้วก็มีแบบ เหรียญหน้าใหญ่หลวงพ่อจงโดยมากถ้าออกมาแต่ละเหรียญแล้วก็ถ้ามีความสวยเนี่ย คนก็จะแย่งกันเช่าแย่งกันเก็บนะครับถ้าคนที่สะสมพระสวยนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นการพิจารณาดูเหรียญหลวงพ่อจงแบบง่ายๆนะครับไม่ยากนะฮะท่านจำได้ก็ ดูรูที่เจาะจะไม่ใหญ่ถ้ารูใหญ่ก็จะเป็นเหรียญที่สร้างรุ่นหลังนะฮะแล้วถ้าเหรียญมีผดมีเม็ดก็ถือว่าเป็นเหรียญก๊อปปี้นะฮะห่วงตรงนี้สำคัญนะฮะแล้วก็ห่วงที่ หูเนี่ยเจาะหูจะรูเล็กถ้ารูใหญ่ก็ จะไม่ใช่รุ่นที่ท่านสร้างนะฮะแล้วก็ห่วงก็จะเชื่อมนะครับถ้ามีห่วงนี้สังเกต จะเชื่อมนะครับ ครับนี่ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อจง ปี 2499 นะครับ ก็เป็นความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอย่าลืมนะครับกดแชร์ นะฮะกดแชร์ให้ผมจะแจกเจลนะฮะ20 ท่านแล้วก็แจกหน้ากากอีก20 ท่านเนี่ยครับหน้ากากก็เตรียมไว้แล้วนะครับ ครบนะฮะ ตามที่สัญญาไว้เมื่อวานส่งเจลไปแล้วนะครับ30 ท่านสำหรับ FC กับแฟนเพจทุกท่านนะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์เดี๋ยวพรุ่งนี้ผม ก็สุ่มแจกให้เลยครับ40 ท่านหวัดดีพี่เตี้ยองค์วิเศษ พี่เตี้ยก็เอาไป101นะครับ100 อันนะฮะเพื่อไปแจกที่สุโขทัย ก็ให้ท่านไปนะครับ สวัสดีครับทุกท่านอ้าวคุณ หนึ่งนะฮะหนึ่งวัดดวงก็เข้ามาชมแล้ว <laughs> สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะครับเอ๊ะตอนนี้แบบว่าคอมเมนต์ไม่ค่อยขึ้นผมว่างงแต่ว่ามีคนดู 1.1.5 แล้วนะแต่ว่า คอมเมนต์นี่ก็จะมีแค่คุณหนึ่ง แล้วก็ คุณเตี้ยนะฮะแล้วก็คุณวัด คุณจิ๋วกำแพงแสน เอ๊แล้วนี่ใครล่ะอ๋อช่างถ่ายรูปนี่ครับถ่ายรูปได้ สวยคมมากฮะอยู่ที่พันทิพย์ชั้น3นะฮะอยู่หลังร้านผมนะฮะช่างถ่ายรูปคนนี้ ก็ เห็นมีเสืออยู่ตวงผมก็ชอบด้วยถามราคาก็บอกว่ายังไม่ขาย นะเป็นเสือแบบ เป็นเขี้ยวเสือ <laughs> สวัสดีทุกท่านนะครับไม่มีอะไรวันนี้ก็ มีข่าวดีมาแจกของแล้วก็มาดูพระกันนิดหน่อยนะฮะก็ขอขอบคุณทุกท่านก็เป็นห่วงทุกท่านนะครับ ฟังการแถลงข่าวของสบคแล้วก็ใจชื้นขึ้นมานิดแต่ก็เหมือนกับ ท่านบอกว่ากาดอย่าตกนะฮะก็ยังอยู่บ้านกันอยู่นะฮะทำตามกติกานะฮะว่า หยุดเชื้อเพื่อชาตินะฮะอยู่บ้านกับครอบครัวนะฮะปลอดภัยไม่ ไปที่แออัดไม่ไปนะฮะคือต้องเว้นระยะห่างไว้ก่อนแล้วก็เราไม่รู้ว่าใครเป็นนะโรคมันอยู่กับอากาศแล้วก็ ไว้ใจใครไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้น ปลอดภัยที่สุดอยู่บ้านนะผมก็อยู่บ้านนะสถาบันก็ปิดเดี๋ยวรอถ้าเกิด เราป้องกันโรคได้นะครับแล้วทางสบคประกาศมาแล้วให้เปิดเราก็ยินดีนะฮะเปิดตอนนี้เราต้องทำตามกติกาของบ้านเมืองนะฮะเพื่อความปลอดภัยของส่วนรวมแล้วก็ครอบครัวด้วยนะฮะเป็นห่วงทุกท่านนะฮะก็ยังไงก็ขอให้คุณพระคุ้มครองทุกท่านนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับตอนนี้เวลา น่าจะนะครับค่ำคืนนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมและกดไลค์กดแชร์ให้แก่ป๋องสุพรรณนะฮะผมก็จะแจก เจลให้นะครับเพจผมไม่มีนะไม่ขายพระนะครับแจก ของที่เป็นสิริมงคลของใช้ นะฮะให้ท่านไปใช้นะฮะมันด้วยความเป็นห่วงเป็นใยกันนะครับเราก็ทำสิ่งตรงไหนได้ก็ทำนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ที่เข้ามาชมก็ผมขอพรจากหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ จงอำนวยอวยชัยนะครับให้ท่านและครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็ปลอดภัยจากโรคโควิด -19 ทุกท่านนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ผม ป๋องสุพรรณนะฮะก็ขอกล่าวคำ สวัสดีราตรีสวัสดิ์สำหรับคืนนี้ครับสวัสดีครับ